สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้ ปืนตัวเล็กจิ๋วนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ให้ผมได้มารีวิว กระบอกนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมในการจับอาวุธปืนนะครับ ก็ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับผมแมกกาซีนปลอดภัยนะครับไม่มีกระสุนอยู่ ส่วนตัวปืน กระบอกนี้นะครับ เราไม่ต้องดึงสไลด์เหมือนกระบอกอื่นนะครับผม เราเพียงแค่กดตัวนี้นี่ ลำกล้องก็จะกระดกออกมา ตอนนี้ ปืนปลอดภัยนะครับ ที่ลำกล้องไม่มีกระสุนอยู่ นะครับผม โอเคครับปืนกระบอกนี้นะครับผม เป็นยี่ห้อ Beretta ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ เป็นปืน บรรจุกระสุนนะครับขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับผม ความเล็กของเขานะครับโอ้โหแบบ ฝ่ามือผมนี่แบบ พอดีกัน <laughs> สวยงามครับ แล้วแรกเห็นกระบอกนี้ก็ ประทับใจนะครับผมประทับใจในความเล็กของเขานะครับ หยิบจับก็แบบ อ่านิ้วก้อยอาจจะล้นนิดนึงนะครับ แต่ก็ กำปืนได้ครับ ได้ได้ได้อยู่นะครับผม พอได้นะครับ ส่วน กระดาษทรายตรงนี้นะครับ เจ้าของปืนอาจจะติดไว้เพื่อในการฝึกขึ้นลำนะครับ กระบอกนี้นะครับนัดแรกเนี่ยเราสามารถ โหลด ที่ลำกล้อง ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการง้างนก นะครับ เพื่อทำการลั่นไกนะครับหรือนะครับผม จะทำการดึงสไลด์ เพื่อบรรจุ ลูกนะครับป้อนเข้ารังเพลิงก็ได้นะครับ ระบบ ปฏิบัติการของเขานะครับ ก็ยิงได้ ทั้ง Double Action นะครับ แล้วก็ Single Action เรามาดูความยาวลำกล้องของเขานะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลดนกก่อนนะครับ โอเค ลำกล้องของเขานะครับ ยาวเท่าไหร่เอ่ย สองนิ้ว เกือบครึ่งนะครับผม นี่นะครับ ส่วนความยาวของตัวปืน อยู่ที่สี่นิ้วนิดๆนะครับ ก็เกือบสี่นิ้วครึ่งนะครับผม ด้ามยาวตลอดแล้วแล้วความสูงเขาแล้วครับ อยู่ที่สามนิ้วครึ่งครับผม ก็ถือว่าเป็นปืนที่แบบ เล็ก กระทัดรัด แต่ ถนัดมือเหมือนกันครับสำหรับสำหรับมือผมนะครับ สันด้ามนะครับผม ตัวนี้เป็นด้ามที่เขา สั่งทำขึ้นมานะครับก็ใกล้เคียงกับ ขนาดเท่าเดิมนะครับ ต้องขออภัยในการแปะสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับผมเพราะว่า เป็นด้ามสั่งทำนะครับมีชื่อของเจ้าของติดไปด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาตปิด ชื่อเจ้าของด้วยนะครับ แล้วก็เลข serial number นะครับตัวปืน ก็แปะไว้นิดหน่อยนึงนะครับ ประกับด้ามนะครับผมเป็นประกับ งานสั่งทำนะครับ ผมดูชิ้นงานแล้วเนี่ย ละเอียดจริงๆครับผม สวยงามนะครับ จากช่างเคนะครับ ด้ามเขานี่ไว้ใจได้เลยครับผมใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับ สุดยอดฝีมือจริงๆ โดยรวมนะครับกระบอกนี้ ผมชอบมากเลย ได้ทดสอบ มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะลง การทดสอบในสนาม ให้ชมนะครับ โอเคครับผมสำหรับ การพูดคุยนะครับ รีวิว เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะ ไม่มีสาระอะไรกันบ้างนะครับก็ถือว่าได้มาพูดคุยกันนะครับ เหมือนเดิมครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ